ตอนนี้ในรุ่นแบนตัมเวทมีแต่ตัวเต็งๆ มีแต่ไฟที่ถ้าจัดแล้วต้องดุเดือดแน่นอน มีหลายคู่ที่น่าจะควรจัดให้เจอกัน ตอนนี้ที่แฮกเกอร์ตี้พ่ายตำแหน่งแชมป์ให้กับซูเปอร์เล็ก ผู้คนส่วนใหญ่เลยไม่ได้อยากเห็นคู่นี้เจอกันอีก ต่อให้เป็นการชิงตำแหน่งแชมป์เส้นที่สองหรือป้องกันตำแหน่งแชมป์กติกาคิกบ็อกซิ่งก็ตาม ดังนั้นแฮกเกอร์ตี้เลยต้องจับคู่กับคนอื่น ถ้าเป็นนาบิลทุกๆคนคิดว่ายังไงคะ ทั้งสองคนนี้มีอะไรที่เหมือนกันหนึ่งอย่างคือพ่ายให้กับแชมป์คนใหม่อย่างซูเปอร์เล็กมาแล้วทั้งคู่ ดังนั้นแฮกเกอร์ตี้ต้องเจอคู่ต่อสู้คนใหม่ นาบิลก็ด้วย ดังนั้นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ปะทะนาบิลอนานก็ดูสมควรอย่างยิ่ง มีแนวโน้มสูงมากนะคะว่าผู้ชนะในศึกครั้งนี้จะได้เข้าคิวเพื่อที่จะไปชิงตำแหน่งแชมป์จากซูเปอร์เล็ก นี่ได้เห็นการเติบโตการพัฒนาอย่างมากในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาของทั้งสองคนนี้ ทั้งแฮกเกอร์ตี้และนาบิล พวกเขาใช้การพ่ายแพ้ในแต่ละครั้งมาพัฒนาตัวเอง และพวกเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในเส้นทางอาชีพการเป็นนักมวย นั่นคือทางที่ถูกต้องคือการใช้ความพ่ายแพ้เป็นแรงจูงใจ ไม่ใช่แค่ทางกายภาพ แต่เอาชนะด้านจิตใจด้วย นั่นจะทำให้พวกเขามีจิตใจที่แข็งแรงและมั่นคง ที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมคะ แฮกเกอร์ตี้กับนาบิลก็เก่งมากๆ แต่ซูเปอร์เล็กก็สามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดาย แฮกเกอร์ตี้จำเป็นต้องหยุดพักสัก สองถึงสาม เดือนเพื่อที่จะชาร์จพลังตัวเองทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่เมื่อไหร่ที่พวกเขาพร้อมที่จะกลับมานาบิลคงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีเชียว และมันจะเป็นโอกาสสำหรับพวกเขาทั้งคู่ ที่จะเห็นว่าพวกเขามีความสามารถมากขนาดไหน นาบิลต้องไม่คิดว่าสภาพจิตใจของแฮกเกอร์ตี้จะไม่มั่นคงหลังจากที่แพ้ให้กับซูเปอร์เล็ก เพราะเขาเคยแสดงให้เราเห็นแล้วว่าการกลับมาของเขาทุกครั้ง เขาจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเก่าตลอดทุกครั้ง มาลองย้อนดูว่าแฮกเกอร์ตี้ทำอะไรในตอนที่พ่ายให้กับรถถังในการแข่งขันครั้งที่สอง นักสู้หลายๆคนคงยอมแพ้จากการแพ้ครั้งนั้น พวกเขาจะกลายเป็นนักมวยที่ต่อสู้เพื่อเงินเท่านั้น แต่แฮกเกอร์ตี้กลับมาเป็นแชมป์สองกติกาในรุ่นที่สูงกว่า สงสัยมากๆเลยค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรในการกลับมาครั้งนี้ แต่ขอท้าเลยนะคะ ต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่นอน นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับแฟนๆมวย นี่คิดจริงๆว่าตอนนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายที่กำลังเกิดขึ้นในรุ่นแบนตัมเวท นาบิลต้องจริงจังในการต่อสู้ครั้งนี้ให้มากๆ ราวกับว่าการพ่ายแพ้ของแฮกเกอร์ตี้ต่อซูเปอร์เล็กไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และอีกอย่างการกลับมาครั้งนี้ของแฮกเกอร์ตี้เขาจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวและน่ากลัวมากขึ้นไปอีก เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ใช่แค่ตัวเขาเองเท่านั้นนะ แต่สำหรับคนรอบตัวและรวมถึงซูเปอร์เล็กด้วย คู่ต่อสู้ที่แฮกเกอร์ตี้เจอหลังจากที่แพ้ให้กับซูเปอร์เล็กต้องเป็นคนแบกรับความหงุดหงิดและความโกรธจากการพ่ายแพ้ ครั้งนั้นผ่านทางหมัดและลูกเตะของเขา นาบิลอยู่ในช่วงจังหวะที่ดีมากในตอนนี้ทั้งกายภาพและจิตใจ เขาคอยพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอหลังจากที่แพ้ให้กับซูเปอร์เล็ก และเขายังติดอยู่ใน ranking อันดับที่ สี่ ในรุ่นแบนตัมเวทกติกามวยไทยอีกด้วย นาบิลพัฒนาขึ้นอย่างมากในทุกๆอย่างรวมถึงการป้องกันและการรุกเข้าหาคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้เข้าไปในพื้นที่ของเขาเพื่อสร้างความเสียหายหรือทำให้นาบิลบาดเจ็บนั้นยากมาก มีทางที่นาบิลสามารถเอาชนะในการปะทะแฮกเกอร์ตี้ได้ มีหลายวิธีที่สามารถเอาชนะแฮกเกอร์ตี้ได้ ที่เราเห็นได้จากคู่ต่อสู้ของเขาก่อนหน้านี้ ก็รถถังและตอนนี้ก็ซูเปอร์เล็ก และในขณะที่แฮกเกอร์ตี้พยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเหล่านั้น แต่จุดอ่อนตรงนั้นก็ยังคงอยู่ตั้งแต่รถถังได้ทำให้เราเห็นจุดบกพร่องนั้น ในทุกๆการต่อสู้ของเขาแฮกเกอร์ตี้โดนอาวุธคู่ต่อสู้เยอะมาก คือเหมือนยอมโดนโจมตียอมโดนต่อยแค่ได้สวนกลับสักหมัดก็ยังดี ซึ่งรู้สึกว่าเป็นแนวทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากเขาอยากอยู่ในเส้นทางอาชีพนักมวยอย่างยาวนาน นาบิลจำเป็นต้องใช้ระยะของเขาและนาบิลต้องรู้ไว้ด้วยว่าแฮกเกอร์ตี้จะต้องเดินหน้าบุกเข้าหานาบิลดุดันแน่นอน อาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำและจุดนั้นแหละจะเปิดโอกาสให้นาบิล เมื่อไหร่ที่แฮกเกอร์ตี้เดินหน้าบุกเข้าหานาบิล นาบิลควรใช้ความดุดันความก้าวร้าวของเขาในการต่อกร เพราะเมื่อไหร่ที่แฮกเกอร์ตี้พยายามจะโจมตีนั้น มันจะมีช่วงที่เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้โจมตีกลับด้วย หลายครั้งมากที่แฮกเกอร์ตี้เข้าใกล้คู่ต่อสู้มากเกินไปเพื่อที่จะต่อยคู่ต่อสู้ เขาวู่วามในการโจมตีด้วยการออกหมัดที่ต่อยไม่ค่อยโดนเป้าอีกต่างหาก หรืออยู่ในระยะวงในของคู่ต่อสู้นานเกินไป นั่นทำให้เขาเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม นาบิลสามารถโจมตีด้วยเข่าหรือฟาดศอกได้ถ้าหากเมื่อไหร่ที่แฮกเกอร์ตี้อยู่ใกล้มากขนาดนั้น แฮกเกอร์ตี้มักจะพยายามเดินหน้าบุกเข้าหาตลอด เพราะฉะนั้นนาบิลสามารถกะระยะเวลาในช่วงที่แฮกเกอร์ตี้เข้าหาเขาเพื่อที่จะโจมตีด้วยการออกหมัด combo หรือการเตะได้ แต่ในขณะที่นาบิลกำลังออกอาวุธเหล่านั้น เขาควรรีบดีดตัวออกจากพื้นที่ตรงนั้นด้วย ดังนั้นแฮกเกอร์ตี้ก็ต้องคอยขยับและบุกเข้าหาตลอดเวลา และนาบิลก็สามารถทำให้แฮกเกอร์ตี้อยู่ปลายหมัดหรือลูกเตะของเขาโดยใช้ระยะของนาบิลได้ นาบิลมีระยะการเตะที่ดีมาก ดังนั้นเขาควรใช้ลูกเตะของเขาเพื่อเตะไปที่หัว ถึงแม้ว่าแฮกเกอร์ตี้จะตั้งการ์ดป้องกันลูกเตะเหล่านั้น ยังไงก็ต้องเจ็บแขนอยู่ดี และเขาจะทนได้มากขนาดไหนล่ะ เครื่องมือสำคัญในการได้รับชัยชนะของนาบิลคือการใช้ระยะของเขาในการโจมตีทั้งการต่อยและการเตะ ใช้การเคลื่อนไหวและสวนกลับแฮกเกอร์ตี้ และนาบิลไม่ควรมั่นใจมากเกินไปถึงแม้ว่าแฮกเกอร์ตี้จะได้รับบาดเจ็บ เพราะเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆ ตั้งแต่เริ่มต้นการต่อสู้จนจบการต่อสู้ เขาสามารถหาโอกาสและกลับมาในเกมการต่อสู้ได้ตลอดเวลา เราได้เห็นกันแล้วในตอนที่เขาต่อสู้กับฟิลิเปโลโบ การทำตัวเหมือนเป็นการต่อสู้เพื่อชิงแชมป์นั้นสำคัญมาก เพราะแฮกเกอร์ตี้เคยเป็นแชมป์จนไฟต์ล่าสุดที่ป้องกันไม่ได้ และไม่ว่าอย่างไรก็ตามสุดท้ายเขาก็เป็นแชมป์ เขาก็ยังอันตรายเหมือนตอนที่ได้เป็นแชมป์ การที่ทำให้เข็มขัดแชมป์หลุดมือไปไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้เก่ง แฮกเกอร์ตี้จะกลับมาด้วยการกระหายชัยชนะมีหลายคนเลยนะที่สภาพจิตใจถึงขั้นย่ำแย่หลังจากที่แพ้ไฟต์ใหญ่ๆ และพวกเขาไม่เคยเหมือนเดิมอีก และส่วนใหญ่จะแย่ลงด้วยซ้ำ และพวกเขาก็ไม่สามารถกลับมาเป็นนักสู้ที่เก่งได้ แต่สำหรับแฮกเกอร์ตี้นี่คาดหวังตรงข้ามเลยค่ะ นี่ไม่ได้หวังแค่ให้เขาดีขึ้น แต่รวมๆแล้วขอให้เป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นด้วย มีบางอย่างที่แฮกเกอร์ตี้ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะเขาปล่อยให้ตัวเองถูกโจมตีมากเกินไประหว่างการต่อสู้ เขารู้ว่าเขาอึดเลยใช้ส่วนนั้นในการแลกอาวุธกับคู่ต่อสู้ เขาต้องเคลื่อนไหวให้มากขึ้นเพื่อพิสูจน์ทักษะพิสูจน์ skill ของเขา โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของหัวเขา ถ้าเขาอยู่ในระยะของนาบิลเขาจำเป็นต้องต่อยออกไป แต่ควรใช้มือข้างที่ไม่ได้ใช้ต่อย เพื่อป้องกันตัวเองหรือขยับหัวให้มากขึ้น จะได้ไม่โดนอาวุธนาบิลสวนกลับ เพราะแฮกเกอร์ตี้ชอบเข้าใกล้คู่ต่อสู้ของเขาและอยู่ในระยะประชิดเพื่อกดดัน พวกเขาและก้าวร้าวดุดันใส่จะได้ทำให้คู่ต่อสู้โจมตีได้ยากขึ้น เมื่อไหร่ที่เขาคิดจะต่อยเขาต้องยกมือให้สูงขึ้น และทำทุกอย่างเร็วๆ เพราะไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาโจมตีเสร็จให้รีบออกจากพื้นที่ตรงนั้น หรือไม่ก็เอามือป้องกันตัวเองก่อนที่จะโจมตีอีกครั้ง เวลาที่เขาไม่ได้เอามือป้องกันตัวเองนั้นควรน้อยมากๆ แม้ว่าในช่วงเวลาที่เขาจะต่อยแค่หนึ่งหมัดหรือต่อยเป็นชุด เขาควรจะเอามือป้องกันหน้าหรือหัวทันทีหลังจากที่โจมตีเสร็จ หรือใช้หัวไหล่ของเขาในการป้องกันคางโดยให้ยกหัวไหล่ขึ้นและให้เก็บหน้า นักมวยสากลหลายคนใช้เทคนิคนี้ในการป้องกันตัวเองและทำให้มันยากต่อการถูกโจมตี มันไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีเลยถ้าหากจะเรียนกับโค้ชสอนมวยสากลเพื่อที่จะได้ไอเดียใหม่ๆในการเคลื่อนไหวร่างกายในการตั้งการ์ดป้องกันและในการเคลื่อนไหวศีรษะด้วย เพราะในท้ายที่สุดยังไงก็คือเกมการต่อสู้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือมวยสากล ท่าทางการยืนหรือการต่อยอาจจะต่างกัน แต่นี่คิดว่าบาง skill เทคนิคบางอย่างของมวยสากลก็สามารถนำมารวมใช้กับมวยไทยได้ การเป็นนักสู้ที่เก่งก็ต้องใช้แนวทางและมุมมองที่ต่างกันในการต่อสู้และทำให้มันเหมาะสมกับสไตล์ของคุณให้มากที่สุด แฮกเกอร์ตี้ต้องเข้าหานาบิลด้วยวิธีเดียวกับที่เขาเข้าหาซูเปอร์เล็กในการต่อสู้ก่อนที่เขาจะแพ้ แบบที่เขาเข้าหาโจมตีแบบดุดันก้าวร้าวและกดดัน แต่ให้ทำอะไรต่างออกไปมันจะทำให้ดีขึ้นแฮกเกอร์ตี้จำเป็นต้องขยับเข้าขยับออกและเมื่อไหร่ที่เขาเข้าไปอยู่ในวงใน เขาจำเป็นต้องเอามือขึ้นมาป้องกันให้ดีและเคลื่อนไหวหัวให้มากขึ้น เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ได้พูดไว้ว่า ถ้าเราไม่ชนะเราก็เรียนรู้ และนี่คิดว่าการกลับมาของแฮกเกอร์ตี้ครั้งนี้เขาต้องเก่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอน และคงเรียนรู้แล้วว่าเขาต้องแก้ไขตรงไหนบ้าง ถ้าการต่อสู้ระหว่างแฮกเกอร์ตี้กับนาบิลเกิดขึ้นนะคะ จะขอให้แฮกเกอร์ตี้ได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้เพียงเพราะว่าเขามีประสบการณ์ในการต่อสู้มากกว่าด้วยการต่อสู้กับนักมวยใน ranking อย่างเช่น รถถังจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าน้องโอฮาม่าเมืองไทย และเขายังเคยอยู่ในจุดสูงสุดด้วย ก็เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าเขารู้ว่าต้องทำอย่างไรจะถึงเป้าหมายได้ ทั้งการเสียสละความพยายามและความทุ่มเท แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนี่ก็ไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่ายสำหรับแฮกเกอร์ตี้เหมือนกัน นี่คาดหวังมากว่าการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้จะต้องเต็มไปด้วยอาวุธบู๊ครบเครื่องแน่นอน เท่าที่สังเกตมานะคะ ตราบใดที่นักสู้เหล่านี้พยายามทำเต็มที่ที่สุด เท่าที่พวกเขาสามารถทำได้ และมีเลือดนักสู้ แฟนๆของพวกเขาก็ยังคง support พวกเขาอยู่เสมอไม่ว่าจะชนะหรือแพ้แฮกเกอร์ตี้จำเป็นต้องชนะมากกว่านาบิล เพราะถึงแม้ว่าเขาอายุยังน้อยอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี แต่เขาก็ไม่ได้อายุน้อยเท่านาบิลที่อายุเพียง ยี่สิบ ปี และนาบิลก็ยังมีเวลามากพอที่จะมีอาชีพการงานที่ดีและยาวนานกว่า